วันนี้มีคำถามมาเกี่ยวกับการตรวจเอ็กซเรย์เต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรมและอัลตราซาวด์แพทย์บอกว่าเป็น BI-RADS 3 มีความสงสัยว่าควรจะต้องทำอย่างไร เรื่องการอ่านค่า BI-RADS ผมเคยได้พูดไปแล้ว แต่วันนี้จะพูดในรายละเอียดอีกครั้งว่า BI-RADS เป็นการกำหนดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งจากการเอ็กซเรย์แมมโมแกรม เราแบ่งระดับง่ายๆเป็นระดับ 0-5 ในระดับที่ต่ำกว่า BI-RADS 2 เราจะแนะนำให้มีการตรวจคัดกรองทุกปีปีละ1ครั้งตามข้อบ่งชี้ของแต่ละช่วงอายุและความเสี่ยง แต่เมื่อตรวจพบว่าเป็น BI-RADS 3 หมายความว่าแพทย์คาดว่าจะไม่ใช่มะเร็งหรือมีโอกาสเป็นมะเร็งไม่เกิน 2% ถ้าเราตรวจซ้ำในระยะ 2-3 ปีที่ไม่เปลี่ยนแปลง โดยในระยะนี้อาจจะตรวจคัดกรองทุก 6 เดือนก็ได้เพื่อความมั่นใจ แต่ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็จะลดระดับลงเป็นกลุ่มที่ระบุว่าไม่ใช่โรคมะเร็ง แต่หากตรวจพบรอยโรคที่สงสัยว่าเป็นมะเร็ง หรือให้คะแนนเป็น BI-RADS 4 จากลักษณะของก้อนหรือหินปูน ก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น แต่ก็จะมีความเสี่ยงที่เป็นเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ 2% ขึ้นไปจนถึง 95% เราจึงแบ่ง BI-RADS 4 ออกเป็น 3 กลุ่มคือ 4A เป็นความเสี่ยง 2-10% 4B มีความเป็นไปได้ 10-50% และ 4C มีความเป็นไปได้สูง 50-95% ในกลุ่มนี้ที่เป็น 4C ก็จะได้รับคำแนะนำให้ตรวจชิ้นเนื้อ ส่วน BI-RADS 5 เป็นกลุ่มที่มีความสงสัยมากกว่า 95% กลุ่มนี้ก็จะชัดเจนว่าจะต้องได้รับการวางแผนการรักษาหรือตรวจชิ้นเนื้อพร้อมๆกับการรักษาเพราะมีความเสี่ยงสูง ดังนั้นการตรวจแมมโมแกรมก็จะต้องติดตามผลการตรวจกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อที่จะป้องกันการกลายเป็นมะเร็งหรือวางแผนในกรณีที่สงสัยว่าเป็นมะเร็ง ในกรณีของผู้ป่วยที่เป็น BI-RADS 3 จึงเป็นกลุ่มที่ควรจะติดตามเพื่อความปลอดภัยครับ